เขามีสวนโมกที่กรุงเทพอยู่บริเวณสวนรถไฟเลยเดินทางไปดูกันเลย
ไหนล่ะคะ เล็กไม่เห็นมีโรงหนังอยู่แถวนี้เลย
ก็ภาพจิตรกรรมฝาผนังข้างหลังนี้ไง นี่แหละก็คือโรงหนังหรือโรงมหรสพทางวิญญาณ ซึ่งก็จะช่วยทำหน้าที่สอนธรรมะแทนตัวของท่านพุทธทาส
ถ้างั้น ลุงอธิบายภาพนี้ให้ฟังเลยดีไหม
ดีค่ะ
พระพรหมก็คือผู้สร้างโลกสร้างคน ทำหน้าที่สร้างโลกให้งดงามน่าอยู่ สร้างวัวให้มีหน้าที่รับใช้คนทำงานหนักไปจนตาย สร้างหมาขึ้นมาให้มีหน้าที่เฝ้าทรัพย์สมบัติให้คนโดยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน และก็สร้างลิงขึ้นมาให้มีหน้าที่สร้างความขบขันให้กับคน ทั้งหมดนี้มีอายุเท่ากันคือสามสิบปี แต่พวกวัวหมาและก็ลิง ขอลดอายุตนลงเหลือเพียงแค่สิบปี เพราะเห็นว่าเป็นการทำงานที่หนักเกินไป ส่วนคน ก็ขออายุของวัวของหมาและก็ของลิงที่เหลือมาเป็นของตัวเอง ดังนั้นคนก็เลยมีอายุถึงเก้าสิบปีเนี่ย ช่วงอายุเริ่มแรกถึงสามสิบปีของคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พอช่วงอายุสามสิบถึงห้าสิบปีก็ต้องทำงานหนักเหมือนวัว พอช่วงอายุถึงห้าสิบถึงเจ็ดสิบปี ก็เลยทำหน้าที่เฝ้าทรัพย์สมบัติเหมือนหมา แล้วก็ช่วงเจ็ดสิบปีถึงเก้าสิบปี ก็เริ่มแก่หลงหลงลืมลืมเป็นที่ขบขันของลูกหลานเหมือนลิงยังไงล่ะ
โอ้โห ลึกซึ้งจริงๆค่ะ ลึกจนเล็กนึกไม่ถึงเลย
อ่าถ้างั้นเราลองไปดูภาพอื่นกันไหม จะให้เล็กแก้ตัวทีนี้ดีไหม
ดีค่ะ
อ้าวดีไป เออเด็กๆลองดูซิว่า ภาพนี้เนี่ยบอกอะไรกับเราบ้าง
เล็กเห็นคนตัวโตๆเอาดวงตามาให้คนอื่นด้วยค่ะ แล้วทำไมกลุ่มคนข้างบนถึงมีแต่หัวไม่มีตาล่ะคะ
เราขออนุญาตเล่าให้น้องฟังเองนะคะคุณลุง พอดีพี่อาจเจอในหนังสือ เขาบรรยายภาพนี้ไว้ว่า มีคนเพียงไม่กี่คนที่จะยอมรับเอาลูกตา นอกนั้นเนี่ยก็จะวิ่งหนีไปเป็นฝูงๆ โดยที่ไม่มีลูกตาติดไปด้วย พวกเขาหนีกลับไปและปฏิเสธอยู่ตลอดเวลาที่จะรับเอาดวงตาแห่งธรรม ในโลกนี้เนี่ยยังมีน้อยคนนักที่จะสนใจ และก็จะยอมรับเอาดวงตาแห่งธรรมไปประพฤติปฏิบัติตามจ้ะ
แล้วน้องเล็กกับพี่ดาวเนี่ยอยากจะได้ดวงตาแห่งธรรมบ้างไหมล่ะ
อยากค่ะ
แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้เนี่ยเราต้องลองศึกษาธรรมะแล้วก็ลองฝึกวิปัสสนากรรมฐานเจริญสติ ถ้าถ้าลองเนี่ยเผลอๆเราจะได้ดวงตาแห่งธรรมด้วยล่ะ ถ้าสนใจก็ตามคุณลุงเข้าไปในห้องนี้กันนะ